สวัสดีค่ะ ครูนิดนะคะเทรนเนอร์จาก Physique 57 Bangkok ค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะมาออกกำลังกายในคลิปขาสวยใน 5 นาทีค่ะ เป็นการออกกำลังกายประเภท Barre Exercise นะคะ ที่เราจะเน้นการขยับเล็กๆนะคะ อย่างต่อเนื่องเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงนะคะของกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ ในส่วนของต้นขาของเรานั่นเองนะคะ ในวันนี้ส่วนอุปกรณ์ค่ะที่ต้องเตรียมเนาะมีบาร์นะคะ หรือเก้าอี้ก็ได้นะคะ ขอแค่ 1 ตัวเท่านั้นนะคะ และถ้าเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะคะ เรามาเริ่มออกกำลังกายกันเลยค่ะ ทุกคนยืนนะคะ บาร์อยู่ด้านซ้ายของทุกคนนะคะ บาร์หรือเก้าอี้เนาะ มือจับที่บาร์ มือซ้ายจับที่บาร์ค่ะ เท้าเป็นตัว V ส้นเท้าชิดปลายเท้าแยกออกจากกัน 1กำปั้นนะคะ จะไม่ใหญ่มากเนาะ มือขวาจับเอวไว้ค่ะ เริ่มจากท่า leg lift นะคะ งอเข่าสองข้างเล็กน้อย ยืดขาขวายาวมาด้านหน้า ต้นขานะคะ เราจะ turn เอาออก หมุนต้นขาออกเนาะทีนี้หลังตรงไว้เกร็งหน้าท้องยกขาขวาขึ้นค่ะ แล้วค่อยๆ ขยับขึ้นเล็กๆ ค่ะ small movement ค่อยๆ tiny lift ไว้ค่ะ take it up ค่อยๆ ยกขึ้น เน้นความยาวของขานะคะขาเราจะไม่ยกสูงมากเนาะในท่านี้ ท่านี้เราจะ work ที่ต้นขาด้านหน้านั่นเองค่ะ กล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า เป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่สุดของร่างกายของเราเนาะ เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าเรามีกล้ามเนื้อมัดนี้นะ เราจะสามารถเผาผลาญแคลอรี่ burn ไขมันต่างๆ ของร่างกายได้เนาะ ค่อยๆ ยกขาขึ้นขยับเล็กๆ ส่วนขาซ้ายค่ะผ่อนหัวเข่าลงเล็กน้อยเนาะ เพื่อการ support ข้อต่อหัวเข่า เดี๋ยวนี้หันด้านข้างให้ดูด้วยนะคะ หลังจะตรงไว้ เราจะไม่ยกขาสูงจนหลังเรา lean ไปอย่างนี้เนาะ หลังตรงไว้ค่ะ แล้วขยับขาขึ้นเล็กๆ tiny lift ไว้เกร็งหน้าท้องไว้ค่ะ ยกขาขึ้นคราวนี้ขอ2จังหวะ ยกขึ้นค่ะ up up down ขึ้นขึ้นลง ยังเน้นความยาวของขาอยู่ ตอนนี้ทุกคนจะรู้สึกเริ่มเมื่อยที่หน้าขาแล้วใช่ไหม ยังคงเน้นความยาวของขาอยู่ค่ะ เราจะทำขยับเรื่อยๆ ไปจนถึงจุด overload นะคะในทุกท่าเลยนะที่ physique ของเราค่ะเขาขยับขึ้น go up up and down นี่ขออีก 4 เซตตรงนี้ค่ะ ไปขอ 4 และลง ขออีก 3 ลง ขอ 2 ค่ะ คราวนี้ค่อยๆ ส่งขายกขึ้นกระดกปลายเท้า flex ข้อเท้า เหยียดขายาวๆค่ะ แล้ว bench press งอและเหยียด งอและเหยียดถีบออกยาวขึ้นค่ะ งอและเหยียด งอเหยียด ถีบยาวขึ้น เราเน้นงอเล็กๆ แล้วเหยียดออกยาวขึ้น ตอนนี้เราได้กล้ามเนื้อทำมัดเล็กรอบๆหัวเข่าด้วยเวลาเราเหยียดยาวขึ้นค่ะ กล้ามเนื้อรอบๆหัวเข่าได้ทำงานเนาะ go push ยาวไว้ คราวนี้ bench press ยกขึ้น 1 ยกลง 1 ค่ะ ขึ้น 1 นิ้วลง 1 นิ้ว ขึ้น 1 ลง 1 ค่ะ take it up and down ยิ่งเหยียดยาวขึ้นค่ะ กล้ามเนื้อได้ทำงานมากขึ้นเนาะ เรากำลังสร้างกล้ามเนื้อมัดเล็กอยู่เพื่อเป็นการ support กล้ามเนื้อมัดใหญ่ ขอ 4 ทีค่ะ ไป 4 และลง ขออีก 3 ขอ 2 ค่ะ คราวนี้ทนโฮค่ะ ขึ้นสูงแล้ว bench press เร็วขึ้นค่ะ งอเล็กๆ เหยียดยาวๆ 10 วินาทีเท่านั้นค่ะทุกคน เริ่มเมื่อยแล้วใช่ไหม งั้นไปต่อเลย 8 ทีค่ะ เปลี่ยนท่าต่อไปนะ 7 ทีค่ะ ขอ 6 ขอ 4 3 แล้ว2นี้คนวางขาขวาขอเปิดขากว้างเท่าสะโพก incline chair ส่งสะโพกลงค่ะ แล้วเพาทรงเล็กๆคราวนี้ขอมือซ้ายมาจับที่เอวไว้ดีกว่า คล้ายๆเราทำ squat ค่ะผลักสะโพกไปด้านหลัง หัวเข่าอยู่เหนือข้อเท้าไว้ค่ะ เราจะไม่ทิ่มหัวเข่าไปอย่างนี้เนาะ เปิดหน้าอกไว้หลังยาวไว้เพาเล็กๆค่ะ ขยับเล็กๆเมื่อเดิมค่ะ Barre Exercise นะ เป็นการออกกำลังกายที่เราขยับเล็กๆอย่างต่อเนื่องค่ะ ให้กล้ามเนื้อเราไปถึงจุด overload หายใจต่อเนื่องค่ะ ค่อยๆ ขยับลงขึ้นลงขึ้นคราวนี้ลงนิ้วขึ้นนิ้วจังหวะช้าลงนิ้วขึ้นนิ้วค่ะ หลังยืดยาวไว้ขึ้นนิ้ว ลงเล็ก ขึ้นเล็ก ลงเล็ก ขึ้นเล็ก4ทีค่ะ4และขึ้นขอ3ขึ้น ขอ2คราวนี้กลับมาจังหวะเดียวค่ะเพาเล็กๆขยับเล็กๆเล็กๆคราวนี้ขอเพิ่ม jog heel ขวาซ้าย ได้ใช้ข้อเท้าไว้ด้วยค่ะทุกคน ส่งสะโพกลง 10 ที leg lift อีกข้างหนึ่งค่ะ 9 8 7 ที 6 ค่ะ ขออีก 5สะโพกกดลงเล็กน้อย 4 3 และ2คนยืนตัวตรงขึ้นค่ะ ขอเปลี่ยนบาร์มาอีกด้านหนึ่งมือขวาจับบาร์ไว้เนาะเท้าเป็นตัววีเหมือนเดิมผ่อนหัวเข่าเล็กน้อย ยืดขาซ้ายยาว ยกขาซ้ายขึ้น แล้วขยับขึ้นลงเล็กๆ ยืดขายาวไว้ค่ะ เราจะทำเหมือนเดิมเหมือนด้านขวาเลยนะ ยืดยาวเหยียดยาวไว้ค่ะ เรา work ที่กล้ามเนื้อ quad tricep ของเราต้นขาด้านหน้า เปลี่ยนเป็นด้านซ้ายบ้างหลังตรงไว้ เข่าขวาผ่อนหัวเข่าเล็กน้อยค่ะทุกคน support ข้อต่อหัวเข่าสองจังหวะยกขึ้น up up down ขึ้นขึ้นลง เวลายกขึ้นค่ะเน้นความยาวเหยียดมาหากล้องด้านหน้าเลย up up down ให้รู้สึกกล้ามเนื้อนะคะต้นขาด้านหน้ากำลังทำงานอย่างต่อเนื่องยังเกร็งหน้าท้องอยู่ค่ะนอกจาก work ที่ขาเนาะเรายังได้รู้สึกพลังจากหน้าท้องไปด้วยค่ะนี่โฮขึ้นมา flex ข้อเท้าแล้วเป็น press งอและเหยียด งอและถีบไปด้านหน้าขอเน้นความยาวมากขึ้นค่ะงอเล็กๆ แล้วเหยียดยาวขึ้นมาค่อยๆงอถีบงอถีบอย่างนี้นะนิดงอเล็กมากแต่เราถีบออกไปไกลค่ะเพื่อให้กล้ามเนื้อรอบๆหัวเข่าได้ทำงานได้ activate ขึ้นมาด้วยคราวนี้ press ขึ้น press ลงอย่างละ1นิ้วขึ้น1ลง1ค่อยๆถีบขึ้นค่ะถีบลงยัง turn เอาขาอยู่นะให้รู้สึกขาต้องร้อนมากๆแล้วตอนนี้4ทีแล้วเราขยับเร็วกันค่ะ4เหลืออีก3ค่ะขออีก2ทียืดยาวเลยสุดท้ายคราวนี้โฮขึ้นมาก่อนแล้วค่อยๆ bench press เร็วขึ้นค่ะยัง flex กระดกปลายเท้าอยู่และถีบเร็วขึ้นและยืดยาวขึ้น15วินาทีค่ะทุกคนให้รู้สึกขาร้อนมากๆตอนนี้10สุดท้ายค่ะค่อยๆถีบขึ้นถีบยาวขึ้น8ทีค่ะ7ทีขอ6ขอ5 4 3 2สุดท้ายโอเคค่ะวางขาซ้ายขึ้น quick stretch เล็กน้อยค่ะจับข้อเท้าซ้ายงอเข่าขวาดันต้นขาซ้ายไปด้านหลังและอีกหนึ่งด้านนะคะ โอเคค่ะ สามารถติดตามนะคะ โปรแกรมออกกำลังกายเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ www.physique57bangkok.com นะคะ หรือติดต่อสอบถามเพิ่มเติมค่ะ ได้ที่ line @physique57 ได้เลยนะคะ และค่ะอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อสามารถติดตามคลิปอื่นๆของเราได้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ นิดลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ